สวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ไปร้านพี่ญาคนรุมมานะจ๊ะไปโกดังมาจ้ะวันนี้พี่แม่ไปเอาน้ำพริกมาสองร้อยกระปุกจ้าด้านนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้าน้ำพริกพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋าสองร้อยกระปุกเลยจ้ะเดี๋ยวแม่จะจัดเรียงขึ้นไว้บนโต๊ะตรงนั้นนะจ๊ะอุมามา Channel จ้ะมุมวางน้ำพริกของแม่นะจ๊ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกพี่ญาคนรุมกันเลยจ้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าอุมามา Channel จ้าแม่มาถึงบ้านจัดของเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้ำพริกพี่ญาตอนนี้นะคะมีวันหมดอายุด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ด้วยนะคะแต่สติกเกอร์เก่าก็ยังคงอยู่นะเพื่อนๆจ๋าสติกเกอร์เก่าก็ยังมีอยู่นะคะเป็นบางบางตัวแต่ไม่ใช่ของเก่านะคะสติกเกอร์ตัวเก่าบางทีเขาเหลืออยู่ก็เอามาใช้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่แล้วได้มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็จะมีวันหมดอายุใต้ก้นด้วยอย่างเงี้ยจะมีวันหมดอายุบอกด้วยนะจ๊ะวันผลิตวันหมดอายุนะจ๊ะเพื่อนๆดูได้นะจ๊ะน้ำพริกร้านพี่ญาคนรุมจ้าวันนี้แม่แหม่มไปโกดังพี่ญามานะจ๊ะไปรับน้ำพริกมาสองร้อยกระปุกจ้าเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้านี่จ้าจะมีวันหมดอายุใต้ก้นกระปุกด้วยนะจ๊ะเป็นตัวหนังสือสีดำๆนะจ๊ะวันผลิตและวันหมดอายุจ้าแล้วก็สติกเกอร์บางตัวจะเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอย่างเช่นน้ำพริกหมูกระจกนะคะปกติจะติดบนฝากระปุกใช่ไหมคะตอนนี้ไม่ติดบนฝากระปุกแล้วนะคะติดตรงนี้จ้าให้เห็นชัดเจนกันไปเลยจ้าน้ำพริกหมูกระจกจ้าน้ำพริกกากหมูจ้าน้ำพริกตาแดงปลาย่างจ้าเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกปลาสลิดจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกกุ้งเสียบจ้ะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาทูหอมนะจ๊ะน้ำพริกปลาอินทรีจ้ะน้ำพริกตาแดงกุ้งนะจ๊ะน้ำพริกเผาหมูสับจ้ะน้ำพริกปลาร้ากรอบนะจ๊ะน้ำพริกเผากุ้งจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวเดิมอยู่นะจ๊ะบนฝากระปุกแต่มีด้านข้างด้วยนะจ๊ะแต่ไม่ใช่ของเก่านะพี่ญาทำสดใหม่ทุกวันจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกนรกกุ้งจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดานะจ๊ะแม่อยู่หน้าบ้านจ้ะน้ำพริกไตปลาแห้งจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกอกไก่แซ่บๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะบางตัวก็เป็นตัวใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบางตัวก็เป็นตัวเก่าแต่ทุกอย่างทำใหม่สดใหม่เสมอนะจ๊ะแต่สติกเกอร์บางตัวก็จะเป็นตัวเก่าที่เขาใช้อยู่อย่างเช่นเนี่ยน้ำพริกตาแดงเนี่ยค่ะบนฝากระปุกก็จะมีอยู่ด้านข้างเขาก็จะมีเพิ่มให้นะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะอุมามา Channel จากเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มขายน้ำพริกตาแดงขายน้ำพริกร้านพี่ญาคนรุมนะจ๊ะจันทร์จันทร์ถึงศุกร์นะคะห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะคะหมู่บ้านบุญอนันต์สงประภาซอยเก้าดอนเมืองจ้าเสาร์อาทิตย์ตีห้ากว่าๆถึงเกือบเกือบเก้าโมงนะจ๊ะที่หน้ากองพันดอนเมืองจ้ะเพื่อนๆจ๋าฝากอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะไม่มีส่งนะจ๊ะขายหน้าร้านอย่างเดียวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะสวยงามมากจ้ามีวันหมดอายุใต้ก้นกระป๋องด้วยนะจ๊ะดูก่อนได้จ้า